นะ
เนี่ยจะบอกให้รู้เดี๋ยวเอาไปทาน
สองกอพอแล้ว
จริงๆ โอ้โหเอาไป
นี่จากกีบเดียวอ่ะแม่
กีบเดียวอย่างที่ให้ดูเออนั่นเดี๋ยวที่แม่วางไว้นั่นแหละ
แต่แม่มีเทคนิคการละลายปุ๋ยแช่เม็ดไอเม็ดต้นหอมเนี่ยนะฮะ
ลองดูมันว่าทำยังไงดู ก็เลยเอาปุ๋ยเนี่ยละลายน้ำแล้วก็ให้มัน
พอแล้วจ้ะ แช่
แช่
โอ้แช่หนึ่งคืน
ไม่เลยแช่ละลายปุ๋ยไว้ก่อนแล้วจุ่มแล้วก็ปลูกเลยเนี่ยปลูกเลย
มาจุ่มปลูกเลยกุ๊กไม่ได้แช่
นี่แล้วหนูไปทาน แล้วหนูจะพูดว่าไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตอนทานเนี่ยเราจะรู้มากเลยน้ำจะหวานไม่มีการฉุน
อ๋อ
เนี่ยปุ๋ย
ธรรมดาเราต้นหอมนะโอ้โห
มันจะฉุนขึ้นจมูก
ได้เท่าไหร่ใช้หมด
อันนี้จากหอมที่เขาใช้ปลูกเพียงแค่กีบเดียวนะครับ
ประกาศดอง
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับเราก็ยืนยันกันได้ว่าหอมต้นหอมนะครับคะน้าหรือว่าแปลงอื่นๆที่ดูกันมาเนี่ยนะครับ ปุ๋ยเราใช้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยแถมเรื่องอัตราการแตกกอของต้นหอมก็สวยด้วยนะครับ
นี่หนูจะคุยอะไรพี่มาดูเนี่ยมาดูรู้จักไหมไอ้มะระหวานอะ